สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวี กับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 22 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 ขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาในรายการช่วงนี้ ก็หลังจากออกรายการโดยปกติ เนื่องจากว่าไปศาลอาญามานะครับ ก็ไม่ได้เป็นจำเลยไม่ได้เป็นโจทก์นะครับ <laughs> ไปทำหน้าที่ในฐานะทนายความ ก็จะพยายามหาโอกาสในช่วงเช้าสัก 9 โมงปรากฏว่าไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสฝนก็ตกปล่อยๆนะหลังจากเสร็จภารกิจที่ศาลอาญาแล้ว ก็เลยเอาละวันนี้ต้องมาคุยเรื่องข่าวสารบ้านเมืองกันหน่อยเดี๋ยวเราจะตกข่าว เดี๋ยวเราจะขาดน้ำจิ้มในการวิเคราะห์ กินข้าวบ่ลำกินน้ำบ่ลง <laughs> นะครับ ประเด็นวันนี้ผมหยิบยกในเรื่องของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรนะจริงๆมีหลายเรื่องที่อยากจะคุยด้วยนะครับ เรื่องการออกพรก.แก้ไขเพิ่มเติมพรบโรคติดต่อของครม.ที่อนุมัติไปแล้วนะถ้าผลออกมามันจะเป็นอย่างไรก็น่าสนใจ ประยุทธ์ประวิตรไปอยุธยา ประวิตรไปอยุธยา ประยุทธ์จันทร์โอชาไปเพชรบุรี แยกเนื้อแต่ไม่แยกน้ำแยกเนื้อแต่ไม่แยกน้ำ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ การวิเคราะห์มีอยู่มากพอสมควรว่าระหว่างประวิตรกับประยุทธ์นั้นประลองกำลังกันอยู่ กำลังนั้นก็หมายถึงกำลังสสครับ ส่วนกำลังราชการนั้นแน่นอนนะประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีย่อมมีบทบาทมากกว่า แต่กุญแจตัวสำคัญ หรือตัวแปรตัวสำคัญก็คือสสที่จะสนับสนุนระหว่างพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์ ผมวิเคราะห์มาหลายวัน ประวิตรยอมที่จะเอาพ่อค้าแป้งนะฮะมาเป็นเลขาอยู่ โดยไม่ทิ้งนะครั้งแรกพ่อค้าแป้งบอกว่าจะไปตั้งพรรคใหม่ บ้านนี้มันร้อนไม่อยากเหยียบ แต่เอาไปเอามาปรากฏว่าอยู่เลยครับไม่ได้เหยียบอย่างเดียว คือไม่ไปไหนนะก็แสดงว่าประวิตรเลือกเอาธรรมนัสกับเลือกนฤมล ส่วนประยุทธ์นั้นก็ว่าไปเรื่องของประยุทธ์ การไปอยุธยาของพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์ล้วนแต่ไปเรื่องน้ำครับ <laughs> มันน่าสนใจคือไปเรื่องน้ำเหมือนกัน แยกน้ำแยกเนื้อแต่ไม่แยกน้ำ เนื้อหมายความว่าแรงผู้สนับสนุนนะครับแน่นอนนะยังไงก็แล้วแต่ ต่อให้พลเอกประวิตรนี่ออกมาพูดว่า นะ อะไรนะถึงตายเหรอ ใช่ไหม คือถึงตายก็รักกันอะไรทำนองเนี้ย นะอันนี้คือคำพูดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้ตายจากกันถึงจะเลิกรักกันอันนี้คำพูดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะฮะคำถามเราให้จริงหรือเปล่าพลเอกประวิตร นะให้ตายจากกัน ถึงจะเลิกรักกันเนี่ยนะ <laughs> จริงหรือเปล่านะหรือเป็นภาษาเอาใจ ภาษาต่างคนต่างหลอกกันหรือเปล่าตีสีหน้าเขาใส่กันเฉยๆใช่ไหม นะต่อหน้ากระทำดีกอดไหล่กอดเอวกอดคอมาลงส่งพี่ป้อมแต่ลึกๆกำลังแย่งเนื้อกันอยู่ แย่งเนื้อแต่ไม่แย่งน้ำนะครับ นะน้ำไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไร แต่เนื้อมันได้ประโยชน์ ทางฝ่ายประยุทธ์ไปเพชรบุรีก็พยายามเกณฑ์สส แถบซีกเพชรบุรี นะซีกทางใต้เนี่ยมาต้อนรับ ยังไงผมก็เชื่อว่าน้อยกว่าประยุทธ์นะ เนี่ยบ่ายวันนี้เดี๋ยวเราจะเห็นว่าสสที่ไปต้อนรับในซีกของประวิตรกับประยุทธ์ใครจะมากกว่ากัน แต่ข่าวว่าในซีกประวิตรนี่เกณฑ์สสมาประมาณ 30-40 คนเลยทีเดียวล่ะที่จะต้องเดินไปคู่กับประวิตร เหล่านี้ถ้าไม่ได้เรียกว่าการประลองกำลังแล้วเขาจะเรียกว่าอะไรเนาะ ใช่ไหมครับ ไปเกณฑ์มาทำไมไปกับประวิตร40 คนอย่างเนี้ย แล้วมันได้อะไรมันสร้างภาระให้กับประชาชนนะสสมา40 คนมาดูน้ำไหลอย่างนั้นเหรอ หรือมาดูน้ำท่วมเอาสสทั้งหมดมาดูน้ำท่วมที่อยุธยาอย่างนั้นเหรอ หรือมาดูตัวอย่างน้ำท่วมที่อยุธยา นะเนื่องจากว่าภาคอีสานหรือภาคหลายๆภาคไม่มีสสก็เลยมาดูตัวอย่างที่อยุธยาอย่างนั้นหรือคงไม่ใช่ นะครับคงไม่ใช่หรอกมันเป็นการประลองยุทธจริงๆ ทำไมไม่เช้าไปอยุธยาบ่ายไปเพชรบุรีล่ะครับไปด้วยกันกับประยุทธ์เนี่ยเปล่าเพราะธรรมนัสไปด้วยไง ใช่ไหมล่ะธรรมนัสเขาก็ต้องตามประยุทธ์ประวิตรขอไป นะส่วนประยุทธ์ก็โดดเดี่ยวเดียวดายไปนะก็ไปหาเอาสสดาบหน้า แม้กระทั่ง อดีตไม่ใช่อดีตหรอกก็เป็นสสแต่ถูกพักหน้าที่อยู่ก็คือปารีณา นี่นะครับแต่เดิมบอกว่าโอ้ยรักบิ๊กตู่คือรักประยุทธ์ถึงขั้นกอดเอวประยุทธ์เลยทีเดียว เอาไปเอามาปรากฏว่าเอ้าปารีณาจะมาต้อนรับประวิตรที่อยุธยามาคนละแถบเลยนะ <laughs> คนละภาคเลยคนละแถบเลย ปารีณาแต่มารับประวิตรที่อยุธยา จะมารับอะไรราชบุรีน้ำท่วมหรือเปล่า ก็ราชบุรีน้ำท่วมก็ไปดูเพชรบุรีมันใกล้กว่ามันดีกว่าแล้ว นะปารีณากลับมารับบิ๊กตู่ที่อยุธยา ประเด็นเหล่านี้นะครับคือเราชี้เห็นเลยว่า ความจริงแล้วเนี่ยครับเรื่องน้ำไม่ค่อยแยกกันหรอก นะมันน้ำมันไรมันไม่ค่อยได้อะไร นะเรื่องของประชาชนเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรมากหรอกครับเป็นการสร้างภาพแต่ถ้าเรื่องเนื้อเนี่ยนะฮะ คือการต่างฝ่ายอย่างต่างอยากได้อำนาจ อันนี้สำคัญครับอันนี้สำคัญนะครับ ต่างฝ่ายต่างอยากได้อำนาจมาเป็นของพวกตนเอง หลายคนวิเคราะห์นะว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะเดินหน้าต่อไหมกับการเมือง ไปที่ไหนเมื่อกี้ไปศาลก็มีแต่คนถามนะครับ ว่าอาจารย์นะเป็นยังไงบ้างนะการเมืองเนี่ย จะยุบสภาเมื่อไหร่ หลายคนแต่ละที่เราเห็นวิเคราะห์อยู่ทุกวัน นะเขาก็ถามคำถามนี้ผมก็บอกว่าโอ้นะครับมันก็เดายากแต่ถ้าดูจากสถานการณ์เนี่ยนะ มันไม่น่าจะเกินกลางปีหน้า ดีไม่ดีอาจจะก่อนหรือต้นปีด้วยซ้ำไป คือเปิดสมัยประชุมมาวันนี้ฝ่ายค้านบอกแล้วไงว่าจะมีการยื่นกระทู้ ขอให้ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 152 คือไม่ต้องลงมติ เพราะถ้าจะลงมติมันต้องรอเดือนกุมภาหลังเดือนกุมภา นะครับแต่ถ้าก่อนกุมภาไม่เป็นไรสามารถอภิปรายโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องลงมติก็ได้ฝ่ายค้านก็เอาฟอดๆแล้วครับและฝ่ายค้านก็มีทีเด็ดหลายเรื่อง นะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นข้อมูลหลายๆอย่างอย่างเช่นข้อมูลที่บอกว่าแจกเงิน5ล้านในสภาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาฝ่ายค้านก็ยืนยันว่ามีข้อมูลมีข้อเท็จจริง กลัวจะเปิดกลางสภาหรือไม่ นะอาจจะยุบสภาก่อนเพราะประยุทธ์ก็ไม่กล้าชี้แจงตอนสสวิสารเตชะธีรวัฒน์อภิปรายไม่กล้าชี้แจงนะครับบอกได้แต่ว่าโอ้อย่างผมเลยจะหิ้วถุงเงินอะไรทำนองนี้ นะอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่า คำ ชี้แจงแต่เป็นลักษณะการประชดนิดๆเท่านั้นเอง นะฮะชวนให้ไปคิดเท่านั้นเองนะอันนี้ก็เป็นประเด็นแยกเนื้อแต่ไม่แยกน้ำนะครับแยกเนื้อเนี่ยผมเชื่อว่ากลุ่มประวิตรกับกลุ่มประยุทธ์นี่คนละกลุ่มกันแน่นอน ตราบใดที่ธรรมนัสยังอยู่กับประวิตรนะฮะ เป็นไปไม่ได้แล้วครับ ผมเป็นธรรมนัสนี่นะผมก็แค้นสุดๆปลดผมกลางอากาศไม่บอกล่วงหน้านี่นะ มันก็แค้นสุดๆแล้วครับแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะประยุทธ์เป็นนายก ธรรมนัสก็อาศัยว่าประวิตรพี่ใหญ่ประยุทธ์ยังเป็นเจ้านายธรรมนัส ธรรมนัสก็คิดต่อว่าเอ้าถ้าเกิดธรรมนัส ออกไปตั้งพรรคใหม่ย่อยยับเหมือนกัน นะย่อยยับเหมือนกันบิ๊กตู่ประยุทธ์จะต้องตามจิกให้ได้ ต้องดูด้วยว่า ธรรมนัสประกอบอาชีพอะไร นะนอกจากมีโควต้ากองสลากแล้ว นอกจากกินเงินเดือนสสกินเงินเดือนสส แล้วมีรายได้อะไรพิเศษนอกเหนือจากนั้นขนาดใดเพียงใดนะประยุทธ์จันทร์โอชารู้ดี นะว่ามีสีอะไรบ้างในการประกอบอาชีพอย่างนี้เป็นต้นประยุทธ์ย่อมรู้ดีเพราะแน่นอนธรรมนัสก็ต้องวัดว่าถ้าขืนออกไปจากพลังประชารัฐ โดนยำแน่ นะโดนยำแน่ นะประยุทธ์ก็รู้จุดอ่อนธรรมนัส จึงกล้าปลดกลางอากาศธรรมนัสก็รู้จุดอ่อนตัวเองก็ไม่กล้าแยกพรรคออกไปครับ ไม่กล้าหรอกครับยังไงก็ไม่กล้าฮะ นะก็ยังจะต้องกอดประวิตรอยู่ เมื่อธรรมนัสกอดประวิตร แล้วธรรมนัสเป็นไม้เบื่อไม้เมากับประยุทธ์ อันนี้คือการลองประลองกำลัง และที่สนใจคืออะไรท่านผู้ชมรู้ไหมครับเมื่อกี้ผมโปรยไปแล้ว ก็คือการที่ครม.เมื่อวานนี้ นะมีการอนุมัติในเรื่องของการจะออกพรก.แก้ไขพรบ.โรคติดต่อพรก.คือออกโดยฝ่ายบริหารนะครับ นะออกโดยครม.ยังไม่ผ่านสภา เพื่อจะแก้ไขเพิ่มเติมพรบ.โรคติดต่อในกรณีฉุกเฉิน ว่าจะต้องคุ้มครองแพทย์พยาบาล นะแต่เดิมคิดจะออกพรก.เพื่อ ช่วยเหลือตนเอง ในการแก้ปัญหาโควิด คือจัดซื้อวัคซีนไม่มีความผิดอ่ะพูดง่ายๆนะครับทุจริตคอร์รัปชันอะไรไม่รู้ล่ะนะก็โดนกระแสสังคมต่อต้านจนกระทั่งถอยหลังฮะ นะกระทรวงสาธารณสุขเสนอก็อนุทินนั่นแหละครับ นะเอาไปเอามาสังคมรู้ทัน ประชาชนรู้ทันก็เลยออกมาต่อต้าน นะว่าเฮ้ย คุณมีชนักติดหลังนี่นะเรื่องการจัดซื้อวัคซีนการจัดการบริหารโควิดมีทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่มีผลประโยชน์อะไรกันหรือไม่จึงจะออกพรก.เพื่อลบล้างความผิดตนเอง เอาไปเอามาไปไม่รอดฮะไปไม่รอดก็เลยคิดจะออกเป็นพรก.แก้ไขพรบ.พระราชบัญญัติโรคติดต่อ และจะทำการ ยกเลิกพรก.ฉุกเฉิน ในวันที่1ตุลานี้ อันนี้จะได้หรือไม่ได้ก็คอยติดตามนะครับยังเหลืออีกหลายวันเพราะประยุทธ์จันทร์โอชาพูดอะไรเราไม่เคยเชื่อหรอกครับนะพูดข้างไปข้างเยอะแยะมากมายนะพูดอย่างไปอย่างก็เยอะแยะมากมายแต่เอาละนะถ้าสมมุติว่า คือการยกเลิกพรกฉุกเฉินผมเห็นด้วยนะครับอันนี้ต้องพูดกันตรงๆคุณประกาศพรกฉุกเฉินตั้งแต่มีนาปี63วันนี้เดือนกันยาปี64ปีครึ่งโดยประมาณ มีประเทศบ้าๆบอๆที่ไหนล่ะครับสถานการณ์ประเทศอยู่ดีๆนะครับประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยเป้าหมายคือการคุ้มครองอำนาจเป้าหมายคือการป้องกันการชุมนุม ป้องกันการประท้วงสำหรับตนเองมากกว่าโควิด เพราะว่าการใช้พรกฉุกเฉินมาแก้ไขปัญหาโควิดผมก็ยังไม่เห็นอะไรมากมายนะครับ เอาง่ายๆเนี่ยอย.เนี่ย นะอย.กับ ราชวิทยาลัย ของ ราชวิทยาลัยนะครับที่รู้จักกันอยู่เนี่ยนะครับที่ฉีดชิโนฟาร์ม เห็นไหมครับ ได้ใช้พรกฉุกเฉินในการแก้ปัญหาเหล่านี้หรือไม่ได้ใช้พรกฉุกเฉินในการที่จะพิจารณาและอนุมัติอะไรให้มันเร็วๆขึ้นหรือไม่ไม่มีนะครับมีแต่ว่าจับกุมกุมขังจับผู้ชุมนุมโดยตั้งข้อหาฝ่าฝืนพรกแทบทั้งนั้นนะครับ นะอย่างกรณีราชวิทยาลัยเนี่ยนะฮะ ที่จะฉีดชิโนฟาร์มให้กับเด็กถึงขั้น ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิออกมาบอกว่า คนในอย.เนี่ยพวกอย.คุณไม่เคยมีลูกหลานอายุ3 ขวบหรือยังไง คือราชวิทยาลัยเขาจะฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มเนี่ยให้กับเด็ก อายุ3 ขวบขึ้นไปแล้วขออนุญาตอย.อยู่และอย.ก็ยังไม่อนุมัติ แต่ว่าราชวิทยาลัยเดินหน้าฉีดแล้วโดยไม่ต้องรอการอนุมัติ ถึงขั้นนายแพทย์นิธิท่านบอกว่าจะอธิบายสำหรับคนที่มันเข้าใจเท่าเทียมกัน คือไม่สนอย.นะครับ ไม่สนอย.แล้วก็จะเอาผลการฉีดของเด็กนี่แหละครับส่งให้อย.ด้วยมันแสดงให้เห็นอะไรรู้ไหมแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการบริหารของรัฐบาลนี้ไร้ประสิทธิภาพเกี่ยวกับอย.วัคซีนหลายยี่ห้อยังไม่โผล่นะครับอย่างโมเดอร์นาเนี่ยเห็นบอกว่าขออย.แล้วเงียบไปถึงไหนแล้วครับจะมีไฟเซอร์ใช่ไหม โมเดอร์นาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอะไรเงี้ยเอาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันดินะครับยังเงียบอยู่เลย ก็แสดงให้เห็นว่าการใช้พรกฉุกเฉินนั้นไม่ได้เอื้อประโยชน์ในการแก้ปัญหาโควิดมากเท่าใดนัก นะได้แต่ล็อกดาวน์ ได้แต่เคอร์ฟิวเท่านั้นเองครับล้วนแล้วแต่เป็นผลเสียไม่ใช่ผลดีนะครับในระบบเศรษฐกิจไทย การยกเลิก1 ตุลาเป็นสิ่งที่ดี แต่การแก้พรกการออกพรกเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมโรคติดต่ออันนี้ต้องดูสาระนะครับบังเอิญยังไม่เห็นสาระ ว่าจะออกมาเพื่อปกป้องตนเองในความผิดพลาดในการแก้ปัญหาโควิดการแก้ปัญหาวัคซีนหรือไม่ แต่น่าสนใจคือท่านผู้ชมครับช่วงนี้ปิดสภาน่าจะไปเปิดกันประมาณนี้กันยาตุลาน่าจะเปิดประมาณปลายปลายพฤศจิกา ประมาณปลายปลายพฤศจิกากลางกลางปลายปลายพฤศจิกานะครับ ก็ เมื่อ ประกาศพรกแก้ไขเพิ่มเติมโรคติดต่อพรบโรคติดต่อแล้วเนี่ยในการเปิดสมัยประชุมจะต้องนำพรบนี้นะครับเข้าสู่สภาครับพรกประกาศโดยฝ่ายบริหารก็จริงแต่เมื่อมีการเปิดสภาต้องรีบนำเข้าสู่สภา นะเข้าพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎร ก็จะต้องมาดูอีกว่า หลังจากเอาพรบนี้เข้าสู่สภาแล้วระหว่างกำลังประยุทธ์กับกำลังประวิตรฮะ นะจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ ข่าวว่านะครับประวิตรเองก็อยากเป็นนายกนะครับแต่กฎหมายเดิมมันบัญชีเดิมนี่ บัญชีมีประยุทธ์คนเดียว ถูกไหมฮะถามว่าประวิตรแม้จะนั่งหลับนอนหลับก็แล้วแต่นะครับก็อยากแม้ใครก็อยากเป็นครับนายกอ่ะ นะทีนี้สมมติว่าเปิดสมัยประชุม การพิจารณาร่าง แก้ไขพรบโรคติดต่อเนี่ยนะหลังจากประกาศพรกแล้วเขาพิจารณาต่อสภาแล้วเนี่ยเกิดปรากฏว่า แก๊งทางซีกธรรมนัสเนี่ยนะบอยคอต ไม่ผ่าน นะเสียงไม่ผ่านสภา อย่าลืมว่ากลุ่มธรรมนัสไม่น้อยนะครับสสรัฐบาลชนะฝ่ายค้านไปไม่เยอะนะฮะ นะมากกว่าไม่เยอะถ้ากลุ่มธรรมนัสไม่เอา นะ แน่นอนครับพรบหรือการแก้ไขพรกต่างๆเหล่านี้ก็จะตกไป เมื่อตกแล้วประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกครับ เกมนี้จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่มองให้เห็นเลยนะครับเปิดสมัยประชุมเนี่ย ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกครับโดยมารยาทแม้กฎหมายจะไม่บังคับ แต่โดยมารยาทจะหน้าด้านอยู่เนี่ยไม่ได้แล้วฮะ จะหน้าด้านหน้าทนจะอธิบายยังไงก็อธิบายไม่ได้ประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องลาออก ปัญหาว่าถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาจะให้โหวตเสียงชนะในการผ่านพรบแก้ไขเพิ่มเติมโรคติดต่อเนี่ยนะเมื่อเข้าสู่สภาแล้วเนี่ยจะต้องทำยังไงอันนี้แหละคือโจทย์ใหญ่ครับ หลาย สื่อหลายส่วนเขาจึงบอกว่างานนี้อาจจะต้องหากล้วยกันเป็นสวนๆนะครับ <laughs> อาจจะเรียกว่าหากล้วยกันเป็นสวนๆนะครับสวนเดียวไม่พออาจจะรวมหลายสวนเข้ามาด้วยซ้ำไปไม่ใช่แจกเป็นหวีนะฮะ อาจจะต้องแจกเป็นสวน อภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาข่าว5ล้านวันนี้ยังเป็นการตรวจสอบของสภาอยู่เลยนะครับ ยังมีสภายังมีการตรวจสอบอยู่คราวนี้ถ้าจะผ่านร่างนี้ประยุทธ์ถ้าจะรักษาอำนาจของตนเอง นะพูดง่ายๆเนี่ยโหวตไม่แพ้ไม่แพ้ นะตอนคราวที่แล้วก็เกือบบวยอ่ะรองบวยอ่ะ ใช่ไหมไม่ไว้วางใจคราวแล้วนายกรัฐมนตรีเนี่ยรองบวยอ่ะแต่คราวนี้ถ้าสมมุติว่า เพื่อความมั่นใจในการผ่านพรบแก้ไข เพิ่มเติมพรบโรคติดต่อนี่นะครับ ที่พรกที่ออกมาแล้วต้องเอาเข้าผ่านความเห็นชอบต่อสภาถ้าจะให้สภาเห็นชอบด้วยด้วยเสียงข้างมากเนี่ยนะ งานนี้อาจจะต้องหากล้วยกันเป็นสวนๆซีกประยุทธ์นะครับหาเป็นสวนๆแน่ นะหรือดีไม่ดีอีกซีกหนึ่งก็อาจจะหาเป็นสวนเหมือนกันอยู่ที่สวนใครจะใหญ่กว่ากันนะครับ สวนใครจะมีปริมาณมากกว่ากัน นะอันนี้เป็นประเด็นน่าสนใจครับเพราะถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก นะหรือว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ผ่านสภา สภาไม่เห็นชอบประยุทธ์ต้องลาออกทิศทางทางการเมืองเปลี่ยนหมดครับ เปลี่ยนหมดนะ เปลี่ยนหมดแน่นอนประยุทธ์คอตกกลับบ้านอำนาจไม่มี ใช่ไหมล่ะอาจจะต้องถูกเช็คบินอีกเยอะแยะมากมาย หลายๆเรื่อง นะที่ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังค้างคาเรื่องอยู่ปปช.ค้างคาอยู่บนศาลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะกลายเป็นว่ามีเรื่องที่ต้องเช็คบิลประยุทธ์ปัญหาว่าประยุทธ์จะยอมให้เช็คบิลหรือไม่ ประยุทธ์จะไม่เช็คบิลก็หมายความว่าสภาต้องเห็นชอบ นะการออกพรก.แก้ไขเพิ่มเติมพรบโรคติดต่อของรัฐบาลนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะครับ ปัญหาต่อไปคือเรื่องทุจริตคอร์รัปชันละเอานะเมื่อเหตุแจกกล้วยแจกสวนก็เรื่องทุจริตคอร์รัปชันทั้งนั้น ถ้ารัฐบาล หรือว่าการเมืองภายใต้การหากล้วยกันเนี่ยนะครับ มันก็ไม่สามารถสร้างสรรค์การเมืองในอนาคตได้เลยนะครับ สรุปแล้วก็หาประโยชน์ทั้งสิ้น อย่างวันนี้ครม.อนุมัติ 27,000 ล้านแจกคนจน นะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อนุมัติ 27,000 ล้านแจกคนจนอย่าดีใจนะครับ การแจกคนจนมากๆแสดงว่าประเทศแย่การบริหารย่ำแย่นะครับ ถ้าแจกน้อยนั่นแสดงว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลของผู้นำประเทศในการบริหารนั้นดีนะฮะ จึงไม่มีการแจก เงิน คนจน หมายถึงว่าประชาชนนั้นมีรายได้ที่ดีมีศักยภาพที่ดีแต่การแจกถึง 27,000 ล้านอันนี้แสดงเห็นว่าคุณแย่มากๆจนประชาชนไม่มีจะกิน จึงต้องแจกนะครับ จึงต้องแจกอันนี้ก็ต้องคอยจับตาเช่นเดียวกัน นะครับอย่างทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยประเทศไทยอยู่ใน และคอร์รัปชันเนี่ยพุ่งอยู่ในอันดับ101ของโลกอย่างเงี้ย นะ101ของโลกนะครับ ที่ประเทศไทยอยู่เนี่ย นะประเทศไทยเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในการต่อต้านการทุจริตเลย อันนี้ ในส่วนของอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาประเมิน นะคือประเทศไทยไม่ประสบความสำเร็จในการต่อต้านการทุจริต นะ เขาบอกว่ามันไม่ผ่าน นะมันไม่ผ่าน นะถ้าจะผ่านคุณจะต้องดูอีกหลายๆเรื่อง นะครับUNDP นึกออกละ นะครับก็คือสหประชาชาติประจำประเทศไทยนี่แหละเขาประเมิน นะฮะเขาประเมิน นะประเมินบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในการต่อต้านการทุจริต ก็แสดงเห็นชัดเจนว่าวันนี้การทุจริต หลังการยึดอำนาจก็มากมายแล้วนะครับ หลังการเลือกตั้งในรัฐบาลสืบทอดอำนาจ ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการต่อต้านการทุจริตได้เพราะอะไรครับ นะปปช.นะครับมีบทบาทขนาดไหนเลือกที่รักมักที่ชังหรือไม่ เริ่มต้นจากคดีนาฬิกาบิ๊กป้อม สังคมวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากในเรื่องนี้ นะครับนาฬิกายืมเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งนะที่เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันล่าสุดเห็นไหมฮะ พนักงานน่ะของ ที่ใช้งบกลางไป13 ล้านน่ะ ถูกไหมครับ นะคือทุจริตยักยอกเงินงบกลางไป13 ล้านเงินคนพิการน่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุอยู่หลายๆประการและผมเชื่อว่าในบรรดากลุ่มก้อนนักการเมืองมันก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้ครับดัชนีต่างๆมันจึงออกมานะครับ ประเทศไทยอยู่ในอันดับ101มั้งของโลก อายเขานะครับเรื่องที่อายมากทั้งที่การ ปฏิวัติรัฐประหารอ้างเรื่องการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันแต่ปรากฏว่ายิ่งยึดอำนาจการทุจริตคอร์รัปชันยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ นะฮะเพราะว่ามันไปเสริมอำนาจไปเพิ่มอำนาจให้กับคนที่ไม่มีหน้าที่ แล้วอยากมาใช้อำนาจไม่มีความชำนาญในการใช้อำนาจแล้วมาใช้อำนาจเอาบุคคลเอาพวกพ้องของตัวเองไปอยู่ในกลุ่มอำนาจมันจึงไม่สามารถปราบคอร์รัปชันได้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นเอาละครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรายการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม้จะมาช้าแต่ก็ดีกว่าไม่มา <laughs> มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะนะครับก็หยิบยก 2-3 เรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยกันนะครับขอบคุณทุกความเห็นนะครับขอบคุณทุกท่านที่แชร์นะครับผมจำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาในการพูดคุย นะพูดวิเคราะห์ในประเด็นทางการเมืองไปแค่นี้ก่อนนะครับนะจริงๆอยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง อัยการ รองอัยการสุดที่สั่งไม่ฟ้องคดีอยู่วิทยา ตอนนี้ถูกตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งเรื่อง การทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่นะครับการมีสินบนหรือไม่หรืออะไรยังไงนี่แหละครับมันก็จะสะท้อนเห็นมาเรื่อยๆหลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ย นะบางคนพูดแม่ผมก็ไม่อยากจะพูดต่อไปเลยล่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะครับครับขอบคุณจริงๆแล้วครับขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ